เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกษตร 5.0 และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาฝากเกษตรกรอีกเช่นเคยค่ะ
ในการทำงานแบบพุ่งเป้านะคะเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะคะสสช.นะคะก็ได้กำหนดมาว่าให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยกำหนดพื้นที่ที่สำคัญในการทำงาน ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเราทำงานในพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่เฉพาะ พื้นที่เฉพาะมีหลายโครงการที่สำคัญนะคะ เช่นยกตัวอย่างโครงการทุ่งกุลาร้องไห้ โครงการทะเลสาบสงขลา และที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ครช.ที่ทางรัฐบาลเองทำโดยคณะกรรมการครช.ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในคณะนี้อยู่นะคะ พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ให้เกษตรกรเข้าทำกินนะคะ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเราเข้าไปดูตรวจสอบพื้นที่ก่อนนะคะ ว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีสภาพภูมิประเทศอย่างไร ดินเป็นอย่างไร แล้วเกษตรกรเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่อย่างไร เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด หลักการก็คือว่าใช้พื้นที่ไม่มาก แต่มีรายได้มาก แล้วก็เน้นในเรื่องของการปลูกไม้ยืนต้น เพื่อที่จะสร้างกระบวนการที่เราเรียกว่าทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วอีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่สปก.ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เฉพาะเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นพื้นที่สปก.จัดสรรให้เกษตรกรเข้าทำกิน ตรงนี้เราก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน ในปีนี้กรมพัฒนาที่ดินเราทำงานในพื้นที่ครช.มาเป็นปีที่ 3 แล้ว ซึ่งในปีต่อๆไปเราก็จะทำงานในเรื่องของการปรับโครงสร้างพื้นฐานให้กับเกษตรกรในเรื่องของทำกินด้วยนะคะ
สัปดาห์หน้าเราติดตามเรื่องราวดีๆกับเกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก